พี่จันค่ะ พี่จันปูค่ะ ก็ดูผลงานละครได้ที่ Facebook จันปูเจนี่รักแม่เฉลิมนะคะ ก็คืออาชีพหลักๆก็คือขับแท็กซี่นะคะเนี่ยแท็กซี่ นี่แท็กซี่ของพี่จันค่ะ อาชีพหลักคือขับแท็กซี่นะคะ งาน รับงานพิเศษก็คือถ่ายละครค่ะถ่ายโฆษณาก็มีบ้างนะคะ ท่านใดก็สนใจก็ทักแชทมาให้นะคะ รับรองค่ะ จ้างพันแสดงหลักหมื่นค่ะแสดงให้เต็มที่เลยนะคะ หน้าผมเสื้อผ้าพร้อมค่ะพร้อมค่ะ ไม่ต้องจ้างพี่จันแล้วไม่ผิดหวังนะคะ พี่จันก็จะมีเรื่องพูดให้ฟังนิดหน่อยนะคะ พี่จันอะ อยู่คนเดียว เป็นโสด อยู่คนเดียวไม่มีสามี นะคะ แต่มีลูกติด อ๋อไม่ใช่ลูกติดสิ ลูกของเรา นะคะ เลี้ยงลูกสองคนมาได้โต ลูกคนโตเขาก็ จบปริญญาตรีม.กรุงเทพธนบุรี ลูกคนที่สอง เป็นน้อง ลูกชาย คนนี้ วุฒิแค่ม.3 นะคะ ไม่ชอบเรียนหนังสือชอบทำงาน แล้วก็หาเลี้ยงแม่ ดูแลแม่ มีลูกสองคนนะคะลูกสองคนนี้ดีมากเลย ไม่เคยทำให้แม่หนักใจไม่เคยทำให้แม่ร้องไห้ เป็นที่ภาคภูมิใจแม่มากนะคะ ลูกคนที่สองก็คือ ขับแท็กซี่เหมือนกันซื้อคนละคันค่ะ แม่ซื้อคันลูกซื้อคัน ก็มีหลายๆคนที่มองพี่จัน เป็นคนปากร้ายเป็นคนเหมือนหยิ่งคนแบบ เดินเชิดเชิดเชิด จริงแล้วพี่อะ ไม่ชอบยุ่งเรื่องคนอื่น แต่ในละครพี่ขี้เผือกแต่ชีวิตจริงอะพี่ไม่เผือก บางคนก็จะชอบพี่บางคนก็ไม่ชอบพี่ พี่ไม่สนใจหรอกคะว่าใครจะชอบไม่ชอบ พี่สนใจกับตัวเองว่า วันนี้ เรามีกินหรือยังเราอิ่มหรือยัง เดี๋ยวอยู่สบายดีไหม พี่สนใจตัวเองพี่เองแค่นี้แหละค่ะเรื่องคนอื่นพี่ไม่สนใจ ใครจะว่าไงก็เรื่องของเขา ก็บอกแล้วไง บุญ อยู่ที่ใจ อยู่ที่การกระทำ กรรมอยู่ที่ปาก ปากพูดไปปากก็พากรรมไปเอง เวรกรรมมันมีจริงนะคะคุณ พี่ไม่สนใจใครจะว่าอะไรพี่ยังไงก็ ปากเขานี่เนาะ พี่อยากพูดอะไรก็เรื่องเขา แต่ถ้าพูดไม่ดีมันก็เป็นวาจากรรม กรรมก็จะตามทันเวรกรรมมีจริงนะคะพี่เตือนไว้ก่อนเลยนะคะ ก็ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามละครดีๆที่เพจกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนพบแต่ความสุขความเจริญนะคะ คิดสิ่งใดก็สมความปรารถนาทุกประการนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย